รับไปเลยครับดอกเบี้ยพิเศษ 1.79% พร้อมส่วนลดของแถมอีกมากมายครับสำหรับลูกค้าที่จองและออกรถกับเราโชว์รูมของเราอยู่ห่างจากสถานที่จัดงานใช้เวลาเดินทางเพียง 5 นาทีสำหรับใครที่สนใจติดต่อตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ
ใครกำลังหารถยุโรปมือสองต้องมาเจอกันที่ TT Premium Car
ที่ TT Premium Car เรามีรถหลากหลาย ตอบโจทย์ทุกการใช้งานทุกประเภทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งสุดหรูซีดาน BMW หรือว่าค่าย Mercedes-Benz แล้วก็มีนะครับ
เรามีทั้งรถตู้กลุ่ม Luxury รถผู้บริหารไมล์น้อย คุณภาพดี รถครอบครัวซีดานขนาดใหญ่
สำหรับรถ SUV อเนกประสงค์นะครับ รถครอบครัวนะครับ เราก็มีไม่ว่าจะเป็น Mercedes-Benz นะครับ หรือว่า BMW นะครับ รถญี่ปุ่นเราก็มีนะครับ เอาใจสายรถไฟฟ้าเราก็มีนะครับ เป็นแบรนด์ชั้นนำไม่ว่าจะเป็น Tesla ที่นี่ก็มีครับ
พลาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับใครที่มองหารถยุโรปมือ 2 ไปใช้งานในช่วงนี้นะครับกับดอกเบี้ยสุดพิเศษ 1.79% พร้อมส่วนลดของแถมอีกมากมายครับยังไงก็เจอกันที่ TT Premium Car นะครับติดต่อตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยครับทางเรายังมีบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับรถยนต์นะครับทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับยังไงก็เรียนเชิญ TT Premium Car ได้เลย สำหรับการเดินทางนะครับโชว์รูมของเรานะครับตั้งอยู่ไม่ห่างจากเมืองทองธานีสถานที่จัดงานมอเตอร์โชว์ครับใช้เวลาเดินทางเพียง 5 นาทีเท่านั้นนะครับก็ถึงโชว์รูมแล้ว ลูกค้าที่เดินทางมาจากทางด่วนนะครับบางนานะครับดาวคะนองนะครับสังเกตป้ายบอกทางบางปะอิน แล้วลงทางด่วนตรงศรีสมานวนไปทางดอนเมืองครับโชว์รูมของเราจะอยู่ห่างจากตัวทางด่วนประมาณสัก 500 เมตรนะครับก่อนข้ามแยกคลองประปานะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับสามารถแวะเวียนกันมาชมรถที่เต็นท์ TT Premium Car ของเราได้เลยนะครับยังไงก็เรียนเชิญ TT Premium Car ได้เลยนะครับ